น้องพรก็บอกสวัสดีค่ะคุณคิมเนาะ ก็ได้แค่นี้ นะได้แค่นี้นะก็คือ <laughs> น้องเจ้าคุณก็ชอบนะน้องเจ้าคุณเอามาคั่ว <laughs> ทานแล้วมันๆนะมันๆจิงกงอ่ะจิงกะหรีดอ่ะเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะ เป็นอะไรที่แบบก็ไม่มีเพื่อนเข้ามาก็จะร้องเพลงก่อนนะ ร้องเพลงนิดนึงนะคะร้องเพลงเอ่อ ให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะคะเราไปเห็นเอ่อ แต่พี่นุ้ยแอบแอบแอบดูเนาะ <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่ได้พาดพิงนะเราแค่พูดถึงนะพูดในสิ่งที่ดีของของน้องน้องเขาอะ ยังไม่เจ็ดโมงเลยนะไปรอบอแล้วนะไปไปเอาบัตรคิวเนาะรอก่อนนะ <laughs> เรา ไม่สมควรพูดในนี้เราก็พูดไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎของเขาเนาะ เพราะว่าพี่นุ้ยเองก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรเหมือนกัน <laughs> ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพี่นุ้ยก็ขอตัวลงไลฟ์ก่อนแล้วก็จะไปซักผ้านะคะซักผ้าก็ไปเก็บทำบ้านหลานเนาะเดี๋ยวก็ต้องมาดูคอมเมนต์ตอบคลิปตอบอะไรลงโพสต์โพสต์ไม่ใช่ว่าพี่นุ้ยทานไม่ได้นะเมื่อก่อนทานได้ทุกอย่างนะ ทานได้ทุกอย่าง นะคะ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้คือเราไม่ได้มาทานนานแล้ว รอบอมาอีกแล้วนะ <laughs> รอบอ ไปมาอีกแล้วนะคะไปแล้วก็เพิ่งกลับมาถึงนะเพราะวันนี้เลยวัน <laughs> สวัสดีค่ะคุณพัชรีเนาะปทุมปทุมพลนะคะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณ เอ่อทุกๆกำลังใจนะ อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างอ่ามีมีมีสามีช่วยมีลูกช่วย เขามีคนช่วยไงคลิปเขาแบบมันจะได้ไปได้เหมือนของน้องเขาก็มีลูกช่วยพี่นุ้ยก็เลยว่าเออ ต้องขึ้น <laughs> เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้เปล่าว่าเพราะว่า อย่างน้องๆคนมันดีไหมอะไรไหม เอ่อหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้เราไม่ปังเนาะเพราะว่าพี่นุ้ยก็เหมือนว่าเราเคยไปถ่ายที่ศาลเขื่อน ขนาดไปถ่ายศาลก็จะประมาณสามสิบนาทีเมื่อวานก็สามสิบนาที นะส่วนจนส่วนมากส่วนใหญ่พี่นุ้ยก็จะแค่สามสิบนาทีเองเว้นว่าถ้ากำลังคุยไปอยู่หลายขั้นตอนนะ ไม่ได้ไปทำห้องกายภาพไงเราไปหลายขั้นตอนเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเอ่อ คุณ คือพอเราไม่ได้ทานนานแล้วมันก็เกิดเป็นอันว่าเรา เรา ทานไม่ได้นะ เท่าไหร่เนาะ เออพี่นุ้ยก็ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆไม่เป็นไรเพราะว่าเอ่อบ้านของพี่นุ้ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งผ่านการสร้าง รายได้มาทีไม่เกินสี่สิบนาทีเดี๋ยวพี่นุ้ยก็ลงไลฟ์แล้วนะคะพี่นุ้ยก็ไม่ได้อยู่นานนะ เพื่อว่าเรามาเปิดค่าการมาเห็นแค่ตัวของเราเองเนาะ แล้วมาพี่นุ้ยก็ถึงขึ้นเวทีไลฟ์บางครั้งขึ้นเวทีเกือบสองโมงเย็นเนาะ บางครั้งก็ถ้าเรารู้ล่วงหน้าพี่นุ้ยก็จะขึ้นก่อนเที่ยงสักประมาณ นอนนอนสบายอากาศไม่ไม่ร้อนไงค่อยยังชั่วหน่อยเนาะก็อากาศค่อยดีๆนิดนึงแต่พอหลุดจากฝนเอ่อจะแพงมากเลยนะนิดเดียวนะสี่ห้าสิบบาท เขาเอามายำนะเอามายำ มายำแล้วเราก็เอามามามาทาน <laughs> คลิปเรียวคลิปสั้นก็ดีไม่ค่อยมีเพื่อนนะไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีเอ่อคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้มาพี่นุ้ยก็ถึงขึ้นเวทีไลฟ์บางครั้งขึ้นเวทีเกือบสองโมงเย็นเนาะ บางครั้งก็ถ้าเรารู้ล่วงหน้าพี่นุ้ยก็จะขึ้นก่อนเที่ยงสักประมาณ รอบอมาอีกแล้วนะ <laughs> รอบอ ไปมาอีกแล้วนะคะไปแล้วก็เพิ่งกลับมาถึงนะเพราะวันทานทุเรียน แต่ยังไม่ได้ทานนะคะยังไม่ได้ทาน ใส่ข้อคุณปิ่นเนี่ยอ๋อน้องพรบอกว่า ตามมารยาทต้องทักทายเจ้าของบ้านก่อนนะคุณปิ่นลืมไปหรือเปล่าเออแต่ว่าเขาเข้ามารอบ <laughs> คลิปเรียวคลิปสั้นก็ดีไม่ค่อยมีเพื่อนนะไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีเอ่อคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แต่แล้วค่อยสังเกตเอานะค่อยค่อยสังเกตค่อยสังเกตดูเอานะเพื่อนๆเนาะ พี่นุ้ยเองก็นี่แหละ <laughs> เหมือนเดิมนะมามาเปิดเลยมาขึ้นไลฟ์ก่อนดีกว่านะมาเปิดบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวพอลงไลฟ์พี่นุ้ยก็จะไป ซักผ้านะซักผ้าเสร็จก็เดี๋ยวจะไปบ้านหลาน คุณปิ่นกันถักด้วยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็ไม่เห็นนะไม่มีดวงตาของอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ หรืออายุประมาณของอ่าเกี่ยวกับอายุด้วยแล้วก็การที่เราเดินมากเดินมากพี่นุ้ยคุยคุยไปเดี๋ยวก็มีเพื่อนเข้ามานะเดี๋ยวก็มีเพื่อนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ไม่เป็นไร เพราะว่าเรา เปิดโหมดมืออาชีพมาที่บ้างนะมันจะลำบากเนาะไม่เป็นไรแค่นี้ก็มาเป็นกำลังใจพี่นุ้ยพี่นุ้ยก็ <laughs> ดีใจแล้วเนาะพี่นุ้ยเองบางครั้งก็เข้าไปหามาโดยความจำใจ ย่อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจะให้เฮ็ดจังใดเนาะ เพราะว่าเรามา เอ่อรายงานตัวตนของเราเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเราเนี่ยนะเราพูดคุยเราเราไม่ได้ขึ้นแต่เราก็ค่อยสังเกตเอานะค่อยค่อยสังเกตค่อยสังเกตดูเอานะเพื่อนๆเนาะ พี่นุ้ยเองก็นี่แหละ <laughs> เหมือนเดิมนะมามาเปิดเราจะได้นอนสบายจะได้ไม่อบอ้าวนะได้ไม่ร้อนนะคะพี่นุ้ยเอง <laughs> ถามว่าบางครั้งเราก็ <laughs> เปิดบ้านนะเปิดบ้านเปิดค่าการมองเห็นกับตัวพี่นุ้ยนะพี่นุ้ยลองแล้วลองที่ว่าเราไม่ลองเราไม่ไลฟ์เนาะ ลองไปช่วงนั้นห้าวันไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยเพื่อนหายไปนะคะ พี่นุ้ยขอบคุณนะขอบคุณคุณพัชรี ปทุมพลเนาะแล้วก็ขอบคุณลูกสุประสินจันอุทาเนาะก็ต้องมีสิ่งตอบแทนให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้ พี่นุ้ยก็จะมี เอ่อกำลังจะเอ่อมีเราก็จะค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะเราก็อาจจะแบบ อาจจะเร็วอาจจะช้าก็นั้นแล้วแต่จังหวะนะว่าเราอาจจะมีคลิปแตกกับเขาบ้างบางครั้งนะต้มปลาส้มแล้วเอาไปทอดมันจะไม่ติดเนื้อปลา น้องเขาว่าวันนั้นเขาไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยไม่รู้จะทำอะไรลงคลิปเนาะ เมนูต่างๆมากกว่าค่ะเออใช่ นะเมนูอื่นเรามีเยอะแยะเลยเนาะแต่ว่าอึ้ง อึ้งถามว่าแต่น้องๆพี่นุ้ยก็ยังทักก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าเขาเขาทักไปรอบแรกแล้วเนาะ ทักไปรอบแรกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ของนุ้ยกับของคุณ <laughs> เอาใหม่โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอดรัก ขอบใจนัก มาเออเป็นคลิปที่ว่าเราเป็นภาพนิ่งเป็นอะไรแบบเนี้ย อ่าคุณปินก็เข้ามาแล้วนะสวัสดีสาวพรนะก็เข้ามาเป็นไม่ได้เหมือนกัน นะคะ เขาก็แบบนี้แหละ พอเวลา ใครทำเราจะทำอย่างนู้นอย่างนี้เราทำไม่ได้เราจะทำได้ก็แค่ว่าเอาโทรศัพท์เราตั้งแล้วเราก็ทำคลิปของเราไปเออเราจะทำได้แค่นั้นละ เออ <laughs> ต้องดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าลูกก็ไม่ได้มาอยู่เนาะลูกก็นานๆลูกชายยิ่งลูกชายไม่มีเวลานะคะเปิดค่าการมองเห็นกับตัวพี่นุ้ยเองเนาะ วันนี้ก็เลยได้นั่งทานรัดหน้ามานะค่าการมองเห็นให้กับตัวพี่นุ้ยเองนะอ่าอย่างน้อยก็มีหนึ่งหนึ่งท่านแล้วเข้ามานะมา เปิดค่าการมองเห็นให้กับพี่นุ้ยก็คือของไม่มาแล้วไม่ตกแล้วอีกสองสามวันให้หลังมาแบบร้อนนะคะร้อนมากๆเลย เป็นอะไรที่แบบ อืมอยากให้ฝนตกบ้างนะฝนตกแล้วเราถ้าเรามีงานเนี่ยสมมติเราติดงานเราอยู่เนาะ เราส่งงานเราทำงานของเราเรายังไม่ได้ส่งงานเพราะว่าตอนนี้กับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะผิดกันเนาะมันจะไม่เหมือน วันนี้ก็ไปรอบอมานะไปรอบอแล้วก็กลับมาแล้วนะวันนี้กลับช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าเราต้องแชร์ออกมาทางนี้นะ เออเขาบอกเพื่อนๆจะได้เอาไปดูกัน นะแล้วก็เขาก็เลยบอกว่า ประมาณนั่นแหละสามสิบสี่สิบนาทีแค่นั้นเลยเนาะเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวพี่นุ้ยด้วยนะเพราะว่าเพื่อนๆเอ่อจะได้แบบเข้ามาเป็นกำลังก็จะร้องได้น้องพรบอกยาวๆไปน้องเจ้าคุณก็จะได้นิดนึงเหมือนกันนะเขาก็จะร้องกับพี่นุ้ยทุกวันเหมือนกันพอพี่นุ้ยขึ้นร้องของพี่นุ้ยเนี่ยปุ๊บน้องก็จะร้องตามนะแต่น้องก็จะดีนะพี่นุ้ยก็เพิ่งได้ยินเนี่ยแตกร้านของสตรีมนะ แต่ส่วนมากก็จะได้ยินเป็นของเรียวเอ่อน้องพรบอกถ้ามีคนแชร์คนหนึ่งเปล่าเนาะ ขอบคุณนะคะก็ขอให้คลิปปังคลิปดังเนาะ ผ่านอ่ามีคลิปแตกแสนแตกล้านนะคะเปิดค่าการมองเห็นกับตัวพี่นุ้ยเองเนาะ วันนี้ก็เลยได้นั่งทานรัดหน้ามานะกินข้าวยังครับ อืมเรียกแม่เหมือนเดิมก็ได้ลูก <laughs> เนาะก็ อันเก่าขนาดไปยังหกโมงกว่าๆนะยังประมาณหกโมงครึ่ง ไปนะ ยังยังเพิ่งได้กลับมานะแล้วก็ถ้าว่าไปสักแปดโมงคงได้บ่ายบ่ายเพื่อนไลฟ์สดหรือไปทำธุระอะไรนะเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงเที่ยงก็ เอ่อแต่ละท่านก็จะมีหน้าที่ของตัวตัวตัวเองนะว่าจะต้องไปแต่แล้วค่อยสังเกตเอานะค่อยค่อยสังเกตค่อยสังเกตดูเอานะเพื่อนๆเนาะ พี่นุ้ยเองก็นี่แหละ <laughs> เหมือนเดิมนะมามาเปิดแล้วก็เขาอีกอย่างหนึ่งของเขาได้ทั้งของ stream ได้ทั้งของ reel แล้วของเขาก็มีแตกแสนแตกละแต่แตกแสนไม่รู้นะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะนะคะ พี่นุ้ยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องพรนะขอบคุณ คุณปีนอ่านกันสร้างรายได้แล้วแต่ถามว่าถ้าเราไม่ขึ้นไลฟ์ มันต้องมีขึ้นบ้างนะเพราะว่าถามว่าพี่นุ้ยขยันละขยันพี่นุ้ยคุยคุยไปเดี๋ยวก็มีเพื่อนเข้ามานะเดี๋ยวก็มีเพื่อนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ไม่เป็นไร เพราะว่าเรา เปิดโหมดมืออาชีพมาเรานานนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาว่าจะต้อง นัดแล้วก็จัดอะไรมาให้เรากิน